เอาแล้วผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mobile Legends หรือ MLBB นั่นเองนะครับผมบูบูอย่าเพิ่งพูดใจหยุดจุดช่วยหมดเลยจิ้วจิ้วจิ้ว สวยครับสวยครับ เอ็งคิวล่ะ เสร็จแล้วก็ไปเติมกลางต่อนะฮะ เฮ้ยนาน่าห้าวเปล่าโดนนะน่ะ นี่ไงนี่ไงเจอ พลังสายเวทของพี่เข้าไป ช่างเออตัวไม่เล็กแต่ใจเล็กนะเจ๊ะ อะไร มุกเลย มุกเลยนี่ <laughs> มาเร็วโบดี้ โบดี้โบดี้เวล4แล้ว โดน slow ไปแปะเรียบร้อย ตายยังเครียดครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำตัวเวทนะผมที่เล่นง่ายๆเล่นโง่ๆเล่นโคตรง่ายแล้วก็โคตร meta ช่วงนี้นะผม meta ใน rank ตำนานแล้วก็ rank epic นะซึ่งเขาแบงเยอะมากไม่ใช่ ที่ผม rank เทพแล้วนะประมาณ20กว่าดาวนะครับ27ดาวเลยนะ ผมไม่รู้นะว่า rank 50หรือ rank 70 80เขาเล่นหรือเปล่าว่าจะพูดไงนี่ไงใส่ครับบอดี้จิ้มไปจิ้มไปแล้วโบนตีเจอพงวอดตู้เรียบร้อยอันติช้านะน้องนายยังช้าไปนิดนึงไม่ทันพี่อะครับ แค่เสร็จแล้วก็มาเอาเตาต่อไม่มีอะไรทำ ใช้ตีไปเลยครับสำหรับช้างเอ๋ยนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกัก ปล่อยมันปล่อยมันบอดี้ช่างมันช่างมันทำหน้าที่ของเรา สวย อ่ะเสร็จแล้วก็มาเติมบุญต่อมาช่วยมาแท็กเลยนักยิงบ่อยๆนะเองเจล่า จะปล่อยนักยิงตายเองเจล่า support เขาไว้สวย เจอพลังวิ่ง นี่ไงเราเป็นยังไงหือหือวิ่งไปไหนนาน่า 3-1ไม่ถือว่าลุม 3-1ไม่ถือว่าลุมเพราะว่าบอดี้เราแท็กกลางให้แล้วนะฮะ ยังไงกลางก็รอด 3-1ไม่ถือว่าลุมเอายังไงเพื่อนเอาไหมโดน เพื่อน เทลมาน่ะสวย ไม่ตาย แต่ skill สวย เพิ่งวอดไม่โดนแต่ก็ skill ดึงโดนนะน้องๆ เก็บตีไว้ก่อนเก็บตีไว้ก่อน เคลียร์โอเคไปกลับ เฮ้ยมันจะมีประเด็นครับมันจะมีประเด็น อะไรแองเจล่าโหลนี่ไงโดนไปดิบูโน่ แล้วแมวขี่แมวแล้วห้าวจังนะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอนี่ไง จะตายครับตายครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเอาสุดเอาสุดบอดี้ไปเลยเพื่อนเรามี slow แล้วบอดี้ เดี๋ยวดูตี นี่ไงล่ะเทล จะมาขวางพี่สวยเพื่อนตีป้อมเลยเราเปิดให้แล้วเราสกัดดันลงไว้แล้ว จักเปล่าแล้วกระดาลุ่งอ่ะเพลงอ่ะ เออเพลงดังยุค90ไม่ถึงนะเอาจริงไม่ถึงยุค90นะเพลงนั้น อายุผมยังไม่ถึงเลยไปยุค90ได้ยังไงหรูนี่ไง โดดมาไม่รู้เรื่องชุย ไม่รู้เรื่องเอาหมด โดนฉีดตายนะเทวตายนะโอ้ย เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีศึกชิงนางครับผม นางตัวนี้ค่อนข้างตัวใหญ่นะ นางค่อนข้างตัวใหญ่แล้ว อันติว่าว เจออันติของพี่ช่างเออไปหน่อยไม่ใช่ลูกจีนแต่ชื่อช่างเออไม่ใช่ลูกครึ่งด้วย อ่าฮะเทกดอมตะแล้วทะโลไป สวยครับ ยิงโคตรแรงเป็นเมทที่ยิงธรรมดาเขาโคตรแรง ประมาณแล้วเพื่อน โอเค มันจะมีศึกชิงนางอีกแล้วผมนางถือหอกด้วย โอเคสาดอันตีไป สาดอันตีข่มศัตรูก็ตาย เอ้ยถอยยาวนะเฮ้ย ยังไงมันยังไงนาน่า เหลือนาน่ารอดหนึ่งตัว มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็เคลียร์ไปนะครับ พักจนเหนื่อยพักจนหอบเลย อันติไม่ต้องกักนะเพราะว่าอันติเนี่ยค่อนข้างไวใช้ได้ไปเลยใช้แบบ คนเดียวเหงาๆตีคีปมีใครมากันบ้านไหมเชีย นาน่าโดนตีพี่หน่อยเป็นยังไงหือเจ็บแล้วนะเอาตายนะ เว้ยเดี๋ยวลองพึงวอดเรา 2 1เรียบร้อยเฮ้ยฮายามา ฮายามาเป็นยังไง มันเป็นยังไง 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 แหมเราตายไปหนึ่งนะเพราะว่าไม่เป็นไรรูปเกมยังดีอยู่เรายัง ไม่ <laughs> ไม่ใช่ยังไม่เสียป้อมเออเสียป้อมแล้วก็ชนะมาจนได้นะครับ ก็สำหรับทีนี้ไม่มีอะไรมากผมจะแบบเป็น mage ที่เล่นง่ายแล้วก็เป็น meta มากสำหรับช่วงนี้นะผมซึ่งแนะนำเลย ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครจะเล่นด้วยเนี่ยคอมเมนต์ชื่อไว้ด้านล่างแล้วก็แอดมาได้นะครับผมสวัสดีครับ